ป.3 หันหน้ามาลูก
อะไรนะ
วันนี้มีวัตถุดิบมานำเสนอ
นับไปนะ
มันคืออะไรครับ
บ้านเราเรียกว่าอะไร
มันแก้ว
มันแก้วครับ บ้านผมไม่รู้
หนูไม่รู้จัก
รู้จักไหมคะ
มันคือมันแก้วมันเหมือนบัวหิมะ
ไม่รู้จักมันเหมือนฝรั่ง
มันคล้ายๆบัวหิมะ มันคือมันแก้ว แต่ถ้าเป็นอีสานบ้านเราเขาจะเรียกมันเผาใช่ไหม
ใช่
เคยเห็นไหมที่เขาตัดแบ่งขายเป็นท่อนสีขาวๆในร้าน
มันอร่อย
ขายผลไม้อะลูก
โอ้ที่
ตามรถเข็นมันจะเป็นแท่งสีขาว
เราเคยเห็น ข้างในที่เขาจะขายเป็นแท่งสีขาว
ค่ะ
มันอร่อย
ครูครับบางอันมันก็จะจืดบางอันมันก็จะหวาน
ใช่วันนี้เป็นเมนูอะไรนะคะ ที่เราตกลงกันไว้
ทับทิมกรอบ
ทับทิมกรอบ แต่ปกติเขาจะใช้แห้ว ซึ่งแห้วเนี่ยก็คือราคาก็แพง เราก็เลยเน้นใช้วัตถุดิบที่คล้ายคลึงกันนะคะ ลองดูเป็นการทดลองว่าเราจะได้ทับทิม
เผื่อมันจะอร่อยใช่ไหมครับ
เราจะได้ทับทิมกรอบแบบที่เราต้องการไหมนะคะ เดี๋ยวลองดูวัตถุดิบหนึ่งก็คือมีมันแก้วนะคะ เดี๋ยวครูจะแบ่งให้ชายหญิง แล้วก็ที่สำคัญทับทิมกรอบเราจะใช้สีจากน้ำหวานนะคะ
เฮบูบอย
เฮบูบอยหรือน้ำหวานต่างๆเราอยากได้สีไหนเราก็ใช้สีนั้น
นี่
แต่เราก็จะใช้สีนี่แหละ
แดง
สีแดงให้เป็นสีธรรมชาติ บางที่เขาใช้สีผสมอาหาร
ครูครับผมชอบสีแดงมาก
แต่เราจะใช้สีจากเฮบูบอย
ๆผมชอบสีแดง
ส่วนประกอบวัตถุดิบหลักๆก็มีไม่เยอะ มีน้ำตาลนะคะ
น้ำตาลด้วย
เอาไว้แช่
ให้ความหวาน เดี๋ยวเราก็ต้อง เดี๋ยวคุณครูจะไปต้มน้ำเชื่อมให้ เด็กๆมีหน้าที่ก็คือ หั่นมันแก้วให้เป็น
อันนี้ก็คือ
เต๋า เป็นลูกเต๋า
แป้งมันใช่ไหมเต๋ายังไงเนี่ยเป็นแบบ
แล้วก็
สี่เหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยม
นี่ ส่วนที่เป็นน้ำหวานก็จะมีน้ำตาลหรือกะทิ บางคนอาจจะชอบแบบมีกะทิหรือไม่มีกะทิก็ได้นะคะ
กล่องนม
ไม่มีกะทิไม่ชอบ
กะทิอบควันเทียนนะคะลูก แป้งมัน
แป้งมันกวง
นี่
ดาว
ให้ดูแป้งมันขนาดกี่กรัม ขนาดกี่กรัม
ขอดูหน่อย
500 กรัม
500 กรัม
500 กรัมเท่ากับกี่กิโล
500 กรัม
ระหว่างครึ่งกิโลกับ5กิโล
5 กิโล ครึ่งกิโล
500 กรัม 1,000 กรัมเท่ากับ1กิโล ถ้า500 กรัมเป็นกี่กิโล
ครึ่งกิโล
ระหว่างครึ่งกิโลกับ5กิโล
5 กิโล
ไหนใครตอบครึ่งกิโลยกมือ ยกสูงๆใครตอบ5กิโลยกมือ ว้าว เฉลยนะคะ500 กรัมเป็นครึ่งกิโล เพราะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ 1,000 กรัมเท่ากับกี่กิโล 1 กิโลกรัมเท่านั้นนะคะ 1 กิโลกรัมเท่ากับกี่กรัม1 กิโลกรัมเท่ากับกี่กรัม
1 กิโลกรัมเท่ากับ
ตอบดังๆ
1,000 กรัม
1,000 กรัมปรบมือให้เวฟด้วย เยอะ
เยี่ยมมากเลยเวฟ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมิลลิลิตรกับลิตรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยจะไปเรียนรู้ในสาระต่อไป อันนี้ก็จะได้ทั้งการงานก็ได้ วิทยาศาสตร์ก็ได้ เพราะเราจะทดลองใช่ไหม เราจะมาลุ้นกันว่า
ถ้าทดลองอร่อยหรือไม่
ทดลองว่าจะสำเร็จไหมนะคะ ขั้นตอน
จะ
มาดูที่ขั้นตอน เราจะต้องหั่นปอกเปลือกก่อน
คนแรก
ให้คุณครูยืมอุปกรณ์
มาดูกันว่าคนแรกว่า
อันนี้อย่าแย่งกันนะ อุปกรณ์นี้อันตราย
มันจะบาดมือครับ
อันดับแรก
ผมเคยโดนแล้ว
ต้องหั่น
อันดับแรกเราจะต้อง
ก็เคยหั่นก่อนหั่นก้นเหรอ
หั่นก่อน
ผมคนสอง
ปอกเปลือกเขาเรียกว่าปอกเปลือก
วิธีนี้
ปอกเปลือกแล้วก็ลอกออกมา
เหมือนกระเทียมเลยอะ
เหมือนคล้ายๆแต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยใช้ได้ผลเท่าไหร่ขอมีดสองคมหน่อยลูก
รู้ข้อสอบ
มันกินไม่ได้ระวังจับแคบ
หยิบแย่งกินไม่ได้มันจะขม
นี่ ก็ปอกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณครูจะช่วยนะคะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวคุณครูจะช่วยดูแลทั้งหมด
คนแรกบาดคนแรกด้วย
เรามีหน้าที่รอ
น่ากลัว
แต่เราไม่มีเขียง
นั่นไงเขียง
มานาแบลเขียงไหม ปีเขียงมา
เลี้ยงสีชมพูหวานเหนียวเลยครับ
ขั้นตอนนี้ไม่ต้องทำเยอะทำเอาคนที่ถนัด แต่เนี้ยครูไม่อยากให้ทำอะไรเดี๋ยวครูจะเป็นคนหั่นให้
ปิดเลย
เราก็เป็นกำลังใจก็คอย
เราต้องทำเป็นสี่เหลี่ยมเข็มขัดไง
ล้างให้หน่อยลูก
อ๋อวันนั้นอ่ะที่นายเข็มขัดหลุดบาดเบื่อ
ไม่รู้ว่ากล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะ
เพราะเด็กบางคนชนบางอ่ะขยับไปหน่อย
ขยับ
ชนเป็นอาบังเหรอชนนี่บอกว่า
ตรงนี้ไปดูสิลูกหลังกล้อง
ปะการัง
พอแล้วพอแล้ว
อยากช่วย
นะ
เหมือนคุณเชี่ยวชาญ
ผมก็ผมขอที่เหมือนที่เกิดจะไป
ได้แล้วปอกเปลือกอันดับแรกคือปอกเปลือกใช่ไหมคะ
มือกับเพชรเลย
หั่นเต๋า
เพชรยังกิน
เดี๋ยวรอมา
เดี๋ยวมัน
ของมีคม ของมีคมนี่คือขอร้องนะคะ
ฟ้าไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวได้ทำทุกคนมันอันตรายเราค่อยๆขอไอ้เอกบะนี้เอามาเลยลูก
ที่อีโต้เป็นนกคมนะเป็นเชฟเหรอ
อะไรล่ะ กูเป็นคนดี
เป็นเชฟกระทะเหล็ก กระทะเหล็กไม่ใช่
ขอถุงในการใส่
เป็นเชฟเขาเล่น
ขอถุงหน่อยค่ะ
แล้วเขาเล่นรถไฟ
ใครมือไม่สะอาดไม่ต้องมาจับของกินกับเพื่อนนะ
ไฟ
ไม่
สะอาด
สะอาดอยู่
เก็บรถไฟอย่าเล่นของเล่น
คุณครูมันหลง
ใส่ไอ้นี่ เปิดขยายถุงให้
ครูครับมือผมสะอาด
ดู
อยู่จ้ะ
ไม่รู้ข้างหลังมองเห็นไหม
มองไม่เห็นค่ะ
เราเอาทิ้งเดี๋ยว
มองไม่เห็น นั่นไงครูหันแล้ว
ครับ
เรียนตัวเอง
ผมว่ามันต้องหวานแน่ๆครับครู เพราะผมเคยกิน
มันมีไอ้
มันเค็มดีนะ
มันก็เป็นกาวครูเอามาไว้
พี่เจ้าเอาเท้าออกไปค่ะพี่เจ้าเอาเท้าออกไปเท้าออกไป ใกล้
แล้วมันจะออกไหม นั่งนี่นะ นั่งนี่
น้ำไปล้างมือแล้ว
ข้างหลังเลยได้ไหม
นี่ เราจะไปล้างมือ
มันไม่มีลูกเป็นล่าง ไม่เก็บ เอามา
ขยับไปที่เราอ่ะอย่ามาใกล้
กล้องอย่าดูก่อนได้ไหมครับ
ไปเลยเดี๋ยวจะแจก เดี๋ยวให้ผู้ชายก่อน
เปียะ
เดี๋ยวไวๆเดี๋ยวผู้ชายก่อนหยิบเอา
ฟุกบัง
เพื่อนค่ะ
หวาน หวานขอชิมหน่อยครับหวาน
เอาชิม
อร่อย
ใจเย็นใจเย็นอย่าแย่ง
เหมือนกัน
ทุกคนได้ทุกคน
เคยกินใช่ไหม
รสชาติเป็นไงคะ
มันจะ
มันหวาน
มันจะจืด
คุณคะมันเหมือนแอปเปิ้ลเลยค่ะ
มันหวานผมเคยครับ
แอปเปิ้ลมาให้
ๆมันก็มีความหวานระดับหนึ่งใช่ไหมคะ คุณอย่ามาบัง
คุณถอยไปที่
ผมเคยกินอยู่
อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่ง
โอ้โห
อ่ะหมดละ ขั้นตอนต่อไปนี้ก็จะยาวแล้ว
หวานมันเลย
ไปโชว์ เดี๋ยวเราเอาบางกอนเอาไปโชว์กล้อง เราก็ได้หั่นเตาแบบนี้
ไปถอยไปหน่อยใครก็ได้ถอยไป
แล้วก็ไปกด โชว์เลย โชว์โชว์ มีกดถ่ายรูปเป็นไหมสีขาว
อันเดอร์
แล้วก็
อันเดอร์
กดไปไปไป
กดแล้วค่ะคุณครูไปห้องน้ำไป อะไรเนี่ย ไป ห้องน้ำไปอื้อจะไปด้วย ไปนั่งแท
เอาเสื้อผ้าไว้ให้มันพร้อม
ถ่ายแล้ว ถ่ายวิดีโอแล้ว อย่าพูดมาก
คลุกให้แป้งติดตัวนี้ คนไป กลับไปกลับมาให้แป้งมันติด
เหมือนคลุกแป้งอ่ะ เอา
เออ กับคลุกแป้ง
อะไรนะ เอาแป้งคลุก
แป้งสองรอบเลย เป็นได้รีวิว
คลุกจักรอบกะซ่างว่าแต่แป้งมันติด
เอาอย่างแล้วก็เขย่าเขย่าได้เลย ตำด้วย
เอาอันนี้มาใส่
ใส่ได้เต็มปากเต็มคำแน่นอน มันจะก็ได้ เอาอย่างว่าปีก
ขอบคุณนะ
ไปน้ำเหนียว
เป็นมันแล้วอ่ะ
มันบด มันบด
หนูไม่ชอบ ชอบโกโก้ โกโก้มันเป็นน้ำที่อร่อย
เข้าไป
แต่กินไปกินมามันจะเริ่มปวดหัว
ถอย ถอยออก
เหมือนที่วางขนมชั้นเลยอะ มันเหมือนที่วางขนมชั้นอะ
เอาลูกอมไปทำได้ด้วย ขยับไปหน่อย มันเจ็บ
บางอันจะใช้ไปหรือยัง
ใส่มือเสียอย่างเฮ็ดพะยา
ค่ะ เอาอันนี้มาทำ
ก็ไม่ชื่อ
โอ้ย มีอนามัยบ่ เห็นเบื้องหลังการถ่ายทำมา เห็นบ่ประเทศคลิปของอินเดีย
เอาไปทอดให้มันกรอบๆเลยค่ะ
เค็ม อย่างเช่นเขาใช้ครีม คุณครูครับ ครูแล้วนะ ว่าทำไมประเทศอินเดียทำถึงสกปรก เพราะว่าเขาอยากให้ทำแบบดูมีแบบชื่อเสียงอ่ะ
เนี่ย
เหมือนความเค็ม ชื่อเสียง
บ่เน้นอนามัยเลยเด้
แม่น อนามัยใส่เท้าคำแรกขึ้นสวรรค์
เฮ็ดหยังเมนูใดดูนี่
ไม่รู้อ่ะ เห็นเขาใช้น้ำเก็บผลไม้เขาสอนขึ้นสวรรค์ อาหารอินเดียขายอ่ะ
แล้วก็เอามา
มะนาวกดถ่ายรูปไปด้วย
แล้วมาขายอยู่บ้านเฮาเนาะ
ไม่ต้องหยุด กดสีขาวมันจะถ่ายรูปอัตโนมัติ
อันที่สอง ทุกคนหันหน้ามาหน่อย
เข้าบางส่วนใส่อันกัน
ครูขา ทำไมคุณครูดู
ต้องใช้กระชอนร่อน
ฉันอ้วนใช่ไหม
สวัสดีครับคุณครู
ไม่เห็นลีโออ่ะ ลีโอขยับ หนึ่ง สอง สาม
เบิ่งวิธีเฮ็ดคือร่อน ร่อนแป้ง
อย่ามาหา
ใส่ไปอีกบ่
เออ ใส่
เ
แล้วมันก็เหี้ยดอก
เกือบหมดแล้ว
อ่ะอย่าแคะลุง
เอาคน
จะหมดแล้วมันจะควันเด็กปะนี่ มันแข็งมากเลย ต้องสี่ไหมมันแข็งอ่ะช่วงนี้
เออก็ให้คนที่เขาทำเป็นช่วย
ไปยุ่งเลยอ่ะ
มาขิงมาขิงมาทำหน่อยได้ยุ
อย่าแย่งกัน
ตรงนี้แข็ง ตรงนี้แข็ง ตรงไหน ตรงนี้
เออช่วยกัน เปลี่ยนกัน
มาใช้ขอหน่อยเดี๋ยวไม่ได้โอเคมันเป็นก้อนเลย
เร็วรีบแคะออกมาเร็ว
ไป
ไปทำน้ำเชื่อม
กล้อง3.5
ครูถอยออกมาเดี๋ยวมันกระเด็น
มันเหี่ยไหม
เออแต่มันสุกมันสิลอยขึ้นแล้วค่อยตัก
โอเค
อย่าใส่อะไรเยอะมาก
ตักอยู่เหี่ยเอานี่เล็บ
ใช่ไหม
ที่จะเห็นสมองดีขึ้นได้
สองกล้องไว้ปล่อยแล้ว
เอาแม่ก็ยังอยู่บนถ่ายลอยแล้ว
ยกน้ำเปล่าไป
แต่งานนี้คุณครูไม่ได้บอก อันนี้
ยกน้ำเปล่า
งานนี้คุณครูไม่ได้บอกลอยแล้วเอาไหมคะเกดมาแล้ว
ให้มันลอยหมดทุกตัวก่อนแล้วตักขึ้นมา
เอาวางไว้ในตู้
นี่มันลอยเกือบหมดทุกตัวแล้วอ่ะ
เอาวางเลยเหรอ
ให้มันลอยก่อนเหรอ
ระวังลูกระวัง
ต้องให้มันเป็นสม่ำเสมอมันจะสวยงาม
เดี๋ยวไม่อีก ชิมซิรสชาติเป็นยังไง
อร่อยมากเลยค่ะ
เป็นยังไงคะ ใส่น้ำแข็งอีกไหม คนด้วยคนให้ทับทิมกรอบมันเข้ากับตัวน้ำเชื่อมด้วย
น้ำแข็งอีกได้ไหม
ได้ค่ะเดินมาเลยค่ะ
ผมใส่ด้วย
เข้าแถวลูก มันหวานเกินเหรอหรือว่ายังไง
ครับ
มันหวานมากแล้วมันกรอบ
ตักเอาเองตักน้ำแข็งเอาเอง
น้ำแข็งหวานดี